นังคุทโทเปรต นังคุทโทเปรต คือเปรตที่ต้องคลานไปกินอาหารเน่าเปื่อย เป็นนิสัยตลอดเวลา ผลกรรมมาจากการเบียดเบียนพระสงฆ์ในชาติก่อน อาจเคยลบหลู่พระ ขัดขวางการปฏิบัติธรรม แอบอ้างศาสนาเพื่อผลประโยชน์ หรือแม้แต่ทำร้ายพระภิกษุโดยตรง เมื่อสิ้นชีวิต จึงต้องตกเป็นเปรตร่างเล็กซูบซีด ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาลึกโบ๋ ข้อศอกและเข่าแตกถลอก เพราะต้องคลานไปตามดินโคลนเน่าเหม็นตลอดเวลา เขาไม่สามารถยืนได้เหมือนเปรตทั่วไป แต่ต้องคืบคลานหาของกินด้วยปากเปื้อนหนอง กินได้เฉพาะเศษอาหารที่เน่าเปื่อยที่สุด เสียงกรอบแกรบของกระดูกและเสียงหอบหิวของเขา ฟังดูน่าสยดสยอง แต่ก็สะท้อนถึงผลของการทำร้ายรากฐานแห่งธรรมในอดีตอย่างรุนแรง